ต่างกัน สี่พัน บาท เพื่อนๆเลือกตัวไหนครับ Samsung S ยี่สิบสี่ FE ตอนนี้เหลือประมาณ หมื่นห้าพัน บาท กับ A ห้าหก ห้า จี เหลือประมาณ หมื่นหนึ่งพัน บาท ทั้งคู่คือใช้จอเดียวกันเลยครับ AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์สว่างสุด พันเก้าร้อย nit แล้วก็ครอบด้วยกระจก Victus Plus ครับ ดูโทนสีต่างๆ กับขอบจอเนี่ยไม่ต่างกันเลย แต่ละตัวเป็นลำโพงคู่นะครับ เดี๋ยวลองฟังดู เสียงมีความต่างนิดนึง แต่ผมว่าเสียงดีโอเคทั้งคู่นะครับ เบสพอๆกันเลย ข้างในได้ Exynos สองพันสี่ร้อย อี ความแรง หนึ่งจุดห้า ล้าน กับ Exynos หนึ่งห้าแปดศูนย์ คะแนน แปดแสนเก้าหมื่น กล้องหลัก ห้าสิบ ล้าน มีกันสั่น โอ ไอ เอส ทั้งคู่กับ Ultra Wide สิบสอง ล้านตัวเดียวกัน แต่ S ยี่สิบสี่ FE จะได้ Telephoto แปด ล้านมี โอ ไอ เอส ส่วน A ห้าหก ห้า จี จะได้ Macro ห้า ล้านไปครับ ส่วนกล้องหน้า สิบ ล้านกับ สิบสอง ล้าน วิดีโอ แปด เค สามสิบ กับวิดีโอ สี่ เค สามสิบ แบตเตอรี่ สี่พันเจ็ดร้อย ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ กับแบต ห้าพัน ชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์ รุ่นน้องชนะเฉย พอร์ต ยู เอส บี ซี สามจุดสอง ส่งไฟล์ไว กับพอร์ต ยู เอส บี ซี สองจุดศูนย์ แบบทั่วไป มี Samsung DeX ไม่มี Samsung DeX เริ่มมา Android สิบสี่ อัพต่อไปได้อีก เจ็ด เวอร์ชัน เริ่มมา Android สิบห้า อัพต่อไปได้อีก หก เวอร์ชัน ตอนแรกราคาห่างกันเยอะ แต่ว่าตอนนี้ห่างแค่ สี่พัน เพื่อนๆจะเลือกตัวไหนครับ